สวัสดีพี่น้อง เห็นบ่ครับ สิมาตำบักหุ่งกินเที่ยงกันมื้อนี้ครับ บักพริก เดี๋ยวใส่บักพริกไปนะ บ่แม่นใส่หน่อยเด้อพี่น้อง แปดหน่วย เก้าหน่วย ใส่กระเทียมพร้อมพี่น้อง ใส่กระเทียมนำ ผงชูรส หลายแซ่บหลาย สิตำข้าวปุ้นดอกพี่น้อง ความหมายก็ได้ ตำบักพริกก่อน พริกบ่เผ็ด ก็เลยได้ใส่หลายพี่น้อง บักหุ่งใส่ สูตรยโสพี่น้อง ใส่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง เล่นใส่ เล็กหนึ่งเล่น บักเล่นนี่เป็นยาเด้อพี่น้อง เป็นยา บักนาวใส่ บักนาวใส่ บ่ใส่หลายปานใดพี่น้อง ส้ม ใส่หลายก็ส้ม ใส่น้ำปลา กะบ่ใส่หลายดอกพี่น้อง ย้านมันเค็ม ปลาแดกใส่บัดนี้ ปลาแดกปรุงสุก ชิมก่อนพี่น้อง <coughs> ชิมเบิ่งก่อน ย้านมันเค็ม ตำ หอมอะ ส่ำนี้ก็ได้ ตำมันเข้ากัน ตำคักๆ โลดพี่น้อง สิได้กินแล้วเด้อพี่น้อง ชิมมันก่อน แซ่บแล้วพี่น้อง ส่ำนี่ ใส่ข้าวปุ้นนำบ่ ใส่มันปานนี่ล่ะพี่น้อง ลืมจานพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาจานมาให้ โอ้ย ชิมเบิ่งกันพี่น้อง เข้าท่าแล้วพี่น้อง ใส่นี่จักหน่อยก่อน น้ำปลาร้า สูตรนี้บ่ได้ใส่เครื่องก่อน ใส่หมากหุ่งใส่อันนี้ก่อนพี่น้อง แซ่บแล้วบาดนี้ โอ้ จะได้กินได้พี่น้องเอ้ย ตำคนละครกกับแม่บ้าน ให้แม่บ้านตำเอง บ่ใส่น้ำตาล สูตรนี้บ่ใส่น้ำตาล บ่มักน้ำตาลพี่น้อง ย้านมันหนักหวาน <coughs> โอ้ย <coughs> มาตำใหม่พี่น้อง นั่น พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 พี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกัน กินตำข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาครับมา